ครับ ในนามตัวแทนของนายทหารนักเรียนหลักสูตรนายทหารปฏิบัติการจิตวิทยารุ่นที่ 29 นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทางผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ และก็ทางคณาจารย์นะครับ โรงเรียนบ้านห้วยน้ำขาวทุกท่านนะครับ ที่ได้อนุเคราะห์นะครับ การจัดกิจกรรมโครงการทหารประชาร่วมใจเทิดไท้องค์ราชันนะครับ จนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ได้บรรลุวัตถุประสงค์ คือการเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาตินะครับ และการร่วมกันแสดงพลังเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์องค์พ่อหลวงของเรานะครับ ก็เป็นไปที่เรียบร้อยนะครับ ประชาชนมีความรู้สึกครับยินดีนะครับ ที่ทหารอยู่เคียงข้างประชาชนเสมอนะครับ เป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันนะครับ ทางหลักสูตรของเรานะครับนายทหารนักเรียนปฏิบัติการจิตวิทยารุ่นที่ 29 นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับ ท่านคณาจารย์มาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ขอบคุณครับ